ตกได้แล้วต้าหนิวรีบจับมาเร็วเข้ามันจะหนีไปแล้ว เอ๊ะ จับได้แล้วจับได้แล้วพี่หญิงเอ๋อดูนี่สิตัวอ้วนเลย หนึ่งสองสามสี่ วันนี้ต้องได้เงินเยอะแน่นอนพี่หญิงเอ๋อมิสู้เราจับปิงกันไม่ดีกว่าหรือ ไม่ได้ของพวกนี้ต้องนำเข้าเมืองแลกเงินและซื้อยาให้ท่านปู่นะ ก็ได้แต่ข้าหิวจัง เด็กดีนะต้าหนิวเราแลกเงินข้าจะซื้อซาลาเปาให้ อือไปกันเถอะ อะไรนะแลกได้แค่ยี่สิบเองเหรอ ครั้งก่อนตอนที่มากับท่านปู่ด้วยกันไม่ใช่ว่าต่อตัวห้าสิบหรอกเหรอ ครั้งก่อนก็คือครั้งก่อนวัตถุดิบยายามนี้ล้วนเต็มท้องตลาดไปหมดแล้วจะว่าไปแล้วห้าสิบแบบมีชีวิตเจ้าดูกบพวกนี้สิล้วนสิ้นชีพไปหมดแล้ว ยี่สิบไม่น้อยกว่านี้แล้วล่ะนี่ไม่ใช่เพราะเห็นแก่ปู่เจ้าถึงได้ให้ขนาดนี้หรอกนะ เพราะตัวที่ตายจริงๆก็แค่สิบ แต่ว่า ฮึของซื้อของขายเอ๊ะ พี่หญิงกบหนีไปแล้ว เด็กน้อยตาทอง เป็นกบเจ้างั้นหรือ ขอบคุณ ไอ้ยานายท่านลมอะไรพาท่านมาที่นี่ได้ล่ะครั้งนี้ท่านอยากจะสั่งอะไรหรือ ฮ่าฮ่าฮ่าวัตถุดิบเจ้าล้วนเป็นของดีทั้งนั้นแต่ว่า ยายหนูหัวเขียวและเจ้าตาทองนี่ขายเท่าไหร่ดีล่ะ ข้าข้าไม่ได้ข้าว่าท่านหลอกพวกเขาเล่นแล้วล่ะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเงินเยอะขนาดนี้เลย พี่หญิงพวกเราไปซื้อซาลาเปากินกันเถอะ ไม่ได้นะต้าหลิวเงินพวกนี้เอาไปซื้อยาให้ท่านปู่ต่างหากถ้าหากเหลือค่อยซื้อละกันเอ๊ะ เอารายการคืนมานะเอ๊ะเป็นท่าน เมื่อคู่นี้ต้องขอบคุณท่านด้วย สูตรยาพวกนี้นับว่าไม่ถูกนักเงินที่เจ้าเพิ่งได้ไปมันไม่เพียงพอหรอก ข้าน่ะมีวิธีที่จะช่วยหาเงินได้อยู่ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าอยากจะทำไหมล่ะ ไปด้วยกันได้กินเนื้อซาลาเปาด้วยแหละ เป็นที่นี่จุดคบเพลิงได้แล้ว รออีกเดี๋ยวพวกเจ้าต้องไปช่วยหาสมุนไพรวัตถุดิบทำยามาและนี่ก็เป็นเห็ดชนิดนี้ ดูให้ดีๆล่ะถ้าหาเจอสักคนข้าจะมอบให้หนึ่งตำลึง ใครจะไปก่อนล่ะ เป็นเจ้าละกัน เอ๊ะทำไมต้องเป็นข้าด้วยเอาตำลึงไปก้อนหนึ่งนี่เป็นของเจ้าก็แล้วกัน ได้ข้าไปเองเฮ้อเฮ้อว่าแล้วต้องทำแบบนี้ ว่าแต่นี่มันคืออะไรงั้นหรือ ถนนหนทางมันมืดแล้วก็ลื่นเอาได้นะสินี่ก็เพื่อการลื่นถ้าหาเจ้าลื่นล้มกระดิ่งก็จะสั่น ข้าฝากเจ้าไปดึงมันขึ้นมาด้วยนะ อ้า งั้นข้าลงไปแล้วนะ พี่หญิงข้าอยากกลับบ้านแล้ว รอพรุ่งนี้เถอะพวกเจ้าก็จะได้มีเงินเต็มกระเป๋ากลับไปรับรองได้ดีแน่นอน อ้า นี่มันอะไรนะ เฮ้อ อ้า รีบมาช่วยเร็วเข้า ให้ตายสิเจ้าบ้านั่นมันสมควรตายนัก เอ๊ะ เจ้าคนต่อไป ไม่เอาข้าไม่อยากไป พี่หญิงฮือข้าไม่อยากไป เจ้าจะทำอะไรนะพวกเราไม่ทำแล้ว ใส่หัวไปซะ หุบปากเดี๋ยวนี้ข้าไม่ได้มานั่งใจดีหรอกนะพวกเจ้าไม่คิดอยากจะทำนักใช่ไหม อ้าข้าอยากกลับบ้าน บอกตามตรงเลยนะที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อที่จะจับตัวเจ้าตัวที่อยู่ข้างล่างนั่นพวกเจ้าก็คือเหยื่อที่ใช้ตกมันยังไงเล่า เชื่อฟังซะดีๆช่วยข้าจับมันได้แล้วก็ ตำลึงนี่ก็จะกลายเป็นของเจ้าพอถึงตอนนั้นเจ้าก็จะสามารถซื้อยาช่วยรักษาชีวิตปู่เจ้าได้แล้วไงล่ะ เฮ้อข้าไม่ไปข้ากลัว ไม่ยอมฟังงั้นหรือเจ้าเด็กเลวนี่ ปล่อยเขานะข้าไปเอง โอ้ ดีเลย เฮ้อพี่สาว เอ๋ ไว้ คางคกทองคำ เอ๊ะพี่สาว ท่านเป็นใคร ตัวข้าหูหนานกุ้ยหน่วยอารักขากิเลนแห่งเฟิงหยางโจว ได้รับมอบหมายให้มากำจัดอสูรสมบัติตัวนี้น่ะ เด็กน้อยเจ้ายินดีที่จะรับข้าเป็นอาจารย์ไหมล่ะ กว่าสิบปีแล้วที่ไม่ได้เจอมนุษย์เลยสักคน วันนี้กลับมีคนมาเยี่ยมไม่ขาดสาย ดูเหมือนจะเป็นที่นี่สินะ เป็นพลังวิญญาณที่เข้มข้นดีนะ เอ๋ เจ้าคือ นางไม่ใช่มนุษย์ อสูร สัตว์อสูร สัตว์ประหลาด ขังมันไว้ เร็วเข้า จับมันเร็วเข้า เป็นกระบี่ที่ดี ว้าว อ้า อย่าไปมอง ใจเย็นก่อนรวบรวมวิญญาณไว้ ผนึก โอ้ มีวิชาตรึงวิญญาณด้วยหรือนี่ คิดไม่ถึงเลยนะสหายเก่าจะมาเยี่ยมเยือน น่าเสียดายที่โซ่ตัวนี้หนักเกินไป เลยไม่อาจลุกขึ้นทักทายได้ หือ ไม่สิ ไม่ใช่เขา แต่ลมปราณดูคล้ายคลึงกันจริงๆ เจ้าเป็นใครกันแน่ เจียงหลี่เจ้าสำนักเขาลิงซู เขาลิงซูที่แท้ก็ลูกหลานของเขานี่เอง ในเมื่อเจ้าได้รับตำแหน่งเจ้าสำนักมา เช่นนั้นตัวเขาก็คงจะดับสูญไปแล้วสินะ เจ้ารู้จักอาจารย์ข้างั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า แน่นอนต้องรู้สิ ถ้าไม่ใช่เขาแล้วตัวข้าที่มีพลังวาลีจันทราผ่านฟ้ามีเหลือจะร่วงหล่นแบบนี้ได้ ถ้าหากไม่เป็นเช่นนี้ เจ้าฝึกฝนก่อกำเนิดไม่ดับสูญของอาจารย์จนสำเร็จ แล้วเหตุใดตัวเขาต้องร่วงหล่นดับสูญด้วยล่ะ แล้วยังไง เจ้าคิดอยากจะแก้แค้นแน่อาจารย์ของเจ้างั้นหรือ แก้แค้นงั้นหรือ ท่านอาจารย์ไม่เคยพูดอะไรเกี่ยวกับศัตรูสักครั้ง ทั้งชีวิตประสบการณ์ที่เขาเผชิญมา หลายผ่านเหตุการณ์มาแล้วหลายพันปี เขาแค่บอกกับข้าหลายๆเรื่อง เช่นมนุษย์ประหลาด เช่นอสูรโบราณ เช่นอสรพิษ เช่นสายฟ้าอัศนี และกระทั่งสัตว์โบราณฟ้าดิน ทั้งเรื่องราวมนุษย์ธรรมดาเผชิญหน้ากับอสูรปีศาจ ทำได้แค่ปกป้องด้วยท่าที่อ่อนแอ แต่เขาก็ไม่เคยกล่าวถึงเจ้า แต่ดูจากสิ่งที่เจ้าทำแล้วดูท่าเขาอยากจะไม่เอ่ยถึงละมั้ง งั้นเจ้ามาที่นี่ทำไม ก็ไม่มีอะไรแค่เดินรอบๆไปทั่วเท่านั้นเอง ขอตัวลา เอาล่ะ ไม่ต้องแกล้งหลับได้แล้ว อ่า เจ้ารู้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอ เมื่อครู่นี้ต้องขอบคุณเจ้ามากเลยนะ คิดไม่ถึงเลยว่าที่ถูกคุมขังจะมีความสามารถจ้องมองอะไรแบบนี้ได้ด้วย นั่นสินะ เฉินหยวนเดินทางข้ามยุคมานับต่อนับแล้ว สุยเย่ผู้นั้นก็ เอ๊ะ เจ้ารู้จักเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ แล้วเจ้าก็ยังพูดกับเขาแบบนั้นด้วย เขาถูกอาจารย์ข้าสะบั้นใจ และเขาก็สะบั้นดวงจิตอาจารย์ข้า ข้าเองก็โกรธเขาอยู่นะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไม่น่าเอ่ยถึงเลย ไม่น่าเอ่ยถึงเลยจริงๆ ไว้รอเมื่อใดที่ข้าหลุดพ้นจากโลกนี้จงจำไว้ จันทรามืดมิดจะกลับมา เอ๊ะ คุกเข่าลงต่อหน้าดวงจันทร์ซะ ตอนนี้ทำไมเพิ่งมา ได้นำของสิ่งนั้นมาด้วยไหม เฮ้อเฮ้อของสิ่งนั้นไม่ง่ายเลยนะกว่าจะเอามาได้ บางทีเรื่องรางวัลของพวกเราอาจจะต้องต่อรองกันใหม่ดูแล้วล่ะ หือ เพื่อสิ่งของนี้แล้วก่อนหน้านั้นก็มีคนตายไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยคน แถมหนึ่งในนั้นก็ยังเป็นหนึ่งในองครักษ์ หือ ก่อนหน้านี้เจ้าก็ไม่ได้บอกข้าว่านั่นเป็นเผ่าแม่มดสุสานโบราณนี่ แถมยังเป็นหนึ่งในซากศพที่หล่อหลอมขึ้นมาอีก เป็นมหาแม่มดซากศพโบราณเสียด้วยซ้ำ ข้าก็เกือบจะพัวพันเข้าไปในนั้นด้วยเช่นกัน แต่เจ้าก็ยังไม่ตายเหมือนกันนี่ ผลมานี่สิ นี่คือศิลาวิญญาณ ในถุงมีทั้งหมดหนึ่งพันกว่าตำลึงทอง เอาของสิ่งนั้นออกมาสิ ได้เลย จะว่าไปแล้วพวกเจ้าจะเอาของสิ่งนี้ไปทำอะไรกัน ข้าน่าจะนำมันไปเป็นข้อตกลงแลกเปลี่ยน หากคิดถึงสายโลหิตโบราณของแม่มดแล้ว เหตุใดข้าถึงต้องรอช้าด้วย หรือเจ้าคิดพยายามจะหลอกลวงข้าหรือยังไง เฮ้อ นี่เจ้าเป็นใครกันแน่ งั้นเจ้าก็ลองเดาดูสิ องครักษ์อสรพิษ เจ้าจะเรียกข้าว่าอาชิงก็ได้ เงาทลายดูเหมือนเจ้าจะได้รับการยอมรับจากอาจารย์แล้วสินะ ฮ่าฮ่าต้องขอความกรุณาจากศิษย์พี่ชิงเหลียนที่ช่วยชี้แนะเยอะๆแล้วล่ะ น่าเสียดายตอนนี้ข้าไม่มีวิธีรับมือกับเจ้าได้หรอก ตือเหลียนเจ้าช่วยใช้ความสามารถแทนพวกเราที รับคำสั่ง ศิษย์พี่ช้างนามนี่ข้าให้เจ้าจะสืบทอดอย่างนั้นหรือ ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยแนะนำให้ข้าด้วยก็แล้วกัน ช่วยชี้แนะด้วย อาชิง ระวังหน่อย ซื้อเหรียญเจ้าพัฒนาขึ้นไม่เบาเลยนี่ เออ ก่อนหน้านั้นคิดว่าเจ้าชนะเจ้าได้เสียอีกครั้งนี้ พี่ชิง พูดเยอะแยะ หลังจากนี้เราก็ใช้รหัสนามร่วมกันอยู่ดีนั่นแหละ ข้าชื่อจูเย่ชิง ขอรับพี่ชิง อือพักผ่อนเถอะ ได้เลยพี่ชิง นี่เจ้าจงใจเกินไปแล้วมั้ง ฮ่าฮ่า ข้าไม่กล้าไว้ชีวิตด้วยพี่ชิง เซียนถึงพวกเราในที่สุดก็จะได้เป็นองครักษ์แล้วสินะ ใช่แล้ว หลังจากนี้พวกเราก็จะถือเป็นสายโลหิตเดียวกัน และจะซ่อนตัวไปพร้อมๆกัน ภารกิจใหม่ให้สังหารคนทรยศซางซิงจู ใครใช้ให้นางเอาโลหิตกลับไป ใครใช้ให้นาง หัวหน้าองครักษ์อสรพิษ เจ้าไม่ใช่ว่าฆ่าคนบ่อยๆหรือไงถึงกับลมปราณแปรปรวนขนาดนี้ อันที่จริงด้วยอายุขัยของเจ้าแล้วก็ไม่เลว แมลงพิษ หากเปลี่ยนเป็นคนอื่นอาจจะไม่สัมผัสถึงตัวเจ้าก็ได้แต่ สำหรับองครักษ์วิญญาณความสามารถของเงาทลาย ข้าก็ทำได้เช่นกัน หนึ่งกระจ่างสองแจ่มแจ้ง ทุกสิ่งล้วนคือความว่างเปล่า เงาที่แท้จริงข้าเจอมันแล้วไป ดอกเถาโลหิต เจ้าสืบทอดเงาได้ ไม่ใช่มีความสามารถแค่นี้หรอกนะเฮ้อ แน่นอน ในครั้งนี้นี่ก็แค่ทักทายเจ้าก็เท่านั้น ผ่านวายุแขนขารับคำสั่งผู้พิทักษ์อสรพิษจะไม่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับมรดกกีเลน ศิษย์พี่ซื่อเหยียนถือว่าท่านทำตัวเองนะลาก่อนล่ะข้ามายานางรู้วิชาของผู้บำเพ็ญเพียรด้วยหรือ จะให้ไล่สังหารไหมคุณชายช้าง เอ๊ะ น่ากลัวกลัวแทบตายเลยแน่ อู้เจ้าหมอนั่นเขาไม่ได้สิ เรื่องนี้ต้องรีบแจ้งแก่อาจารย์ก่อน จิงหลิงช่วยแจ้งข้อความนี้แก่อาจารย์ข้าที ฝากด้วยนะ ไปเถอะรีบลงมือหน่อยจะดีกว่า สิ่งนี้ถูกแกะสลักด้วยไม้จันทร์ชั้นเลิศลงอักขระวิญญาณปกคลุมด้วยยันทองคำไว้ฝีมืองานทุ่มสุดชีวิตเช่นนี้นับได้ว่าผ่านยุคสมัยอมตะแน่ๆ แต่งานสลักรูปข้าเหตุใดถึงมีรอยยิ้มด้วยล่ะ เอ๊ะข้าน้อยสมควรตายแล้วข้าน้อยจะรีบนำกลับไปปรับปรุงขอรับ แต่มันอาจจะใช้เวลาหน่อยเกรงว่าน่าจะใช้เวลาสักพัก ไม่ต้องหรอกเอาแบบนี้ก็ได้ เอาเถอะนักแกะสลักเจ้าไปทำงานต่อได้แล้ว ขอบคุณมากคุณชายไม่สิขอบคุณนายท่าน รู้แล้วรู้แล้ว เอ๊ะ อ้า เอ๊ะท่านพ่อยืนได้แล้ว ขอรับท่านพ่อ เฮ้อ องครักษ์กิเลน จะคงรูปสภาพศพเอาไว้อย่างชัดเจน แต่ก็เหลือแค่หนึ่ง ผู้พิทักษ์ที่ว่างเปล่า ตำหนักเจิ้นม่อคือสถานที่ที่ขุนเขาบรรจบกับฟากฟ้า นับได้ว่าเป็นตำหนักที่สวยงามจริงๆ แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่ป้องกันอย่างเดียว ส่วนข้างล่างก็คือคุก พูดไปแล้วก็น่าขำ เรือนจำพวกนี้ไว้กักขังพวกอสูรในคราบมนุษย์ มันไม่ได้มีไว้กักขังมนุษย์ทั่วๆไป ขังผู้บำเพ็ญ ขังพวกพ่อมด แม่มดและอื่นๆ ว่ากันว่าด้านล่างเป็นสถานที่รวมตัวของพวกอสูร ในนั้นเต็มไปด้วยยันอาคม คำสาป วิชาเวท ปะปนอยู่มากมายเต็มไปหมด คุกปีศาจ ตำนานปีศาจ ล้วนตั้งอยู่บนขุนเขาปีศาจ วางแนวด้วยศิลายักษ์ หญ้าและต้นไม้ล้อมรอบไปหมด เหมือนกับว่ายังไงดีล่ะ มันเป็นสมบัติที่ผู้บำเพ็ญเพียรอย่างพวกเขาใช้กัน มันก็คือหนึ่งกายนี่แหละ อีกอย่างที่นี่มักจะเชื่อมโยงต่อกัน ราวกับกระจกวิญญาณ เพราะงั้นไม่ต้องแซงอีกแล้ว ออกมาซะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่จะเหมาะใช้สังหารหรอกเนาะ จูเย่ชิง คารวะนายท่าน อสรพิษหรือ เจ้าเป็นศิษย์หูหนานกุ้ยหรือ ข้า ดูเหมือนเขาจะเลือกสนับสนุนนางเลยนะ นางเป็นที่ออกคำสั่งให้เจ้ามาฆ่าข้าอย่างนั้นสินะ ไม่ใช่ ข้าก็แค่มาเพื่อถ่ายทอดข้อความเท่านั้น นายท่าน ตระกูลเป่ยเหลียวหยิน ซานหนานตระกูลเย่ ตระกูลหัว ทุกตระกูลใหญ่ทั้งผู้สนับสนุนกลุ่มหลินเจียง กลุ่มเจียงหูและกองทัพชายแดน ต่างก็รับรู้ถึงเรื่องราวทั้งหมดแล้ว แต่ว่าการเดินทางระยะแรกเกรงว่าอาจจะยากไปบ้าง แต่ต้องรอราวๆสามวันก็คง ไม่ต้องรอแล้ว บางคนก็แค่หมายอยากจะอยู่ข้างผู้ชนะเท่านั้น ลำบากทุกท่านแล้วสิ มิก็เพื่อสนับสนุนนายท่านแล้ว เอาเถอะ อย่างไรก็ตาม ข้าจะไม่ลืมบุญคุณพวกท่านแน่ ทหารทุกท่าน ออกเดินทางเพื่อยุติความโกลาหลนี้ซะ เราจะบุกไปยังตำหนักปีศาจกัน เจียงลี่ หือ มีอะไร ข้ารู้สึกว่าที่นี่มันอันตรายนะ พวกเราไปได้เลยไหม เห็นชัดๆว่าออกไปได้ แล้วแต่ทำไมเจ้าถึงยังกลับมารออีกล่ะ ขอโทษด้วย แต่ช่วยรออีกสักสองสามวันเถอะ มีเรื่องหนึ่งที่ต้องยืนยันเสียก่อน เจ้ารู้สึกไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เมืองนี้น่าอีกเดี๋ยวจะเกิดภัยพิบัติในไม่ช้าแล้ว มัวหมองโศกเศร้าโอลหม่าน พายุฝนจะเต็มไปด้วยกลิ่นอายนองเลือด ตลอดหลายปีมานี้ข้าล้วนพบเห็นผู้คนที่ถูกสังหารมามากมาย ข้าเกลียดเรื่องพวกนี้นะ ข้าเองก็ไม่ชอบ แต่ในฟากฟ้าย่อมมีสงครามก่อเกิดแก่ทหาร แต่สิ่งนี้ล้วนเป็นภัยพิบัติที่มนุษย์สร้างขึ้น และจะนำปัญหาชั่วช้าเข้ามาเอง ข้ารออยู่ที่นี่เมื่อใดที่ตำหนักกิเลนโพธยาน พอถึงเวลานั้นก็จะสามารถหนีไปได้แล้วล่ะ ปีศาจ เจ้าหมายถึงตัวที่ติดอยู่ในคุกนี่ใช่ไหม หรือว่าจะใช่แน่ พวกเขาจะต้องมาช่วยเขาออกไปแน่ พอถึงเวลานั้น ที่เมืองแห่งนี้ก็จะ พวกเขางั้นหรือ เจ้าหมายถึงเฉินหยวนสินะ ถ้าหากเป็นเรื่องนี้เจ้าไม่ต้องกังวลมากเกินไปนักหรอก พวกเขาไม่ใช่ปีศาจ เอ๋ อีกอย่างเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน เฉินหยวนพินาศไปหมดแล้ว มีขามา เหยียนเซ่ได้รวมกลุ่มเป็นหมื่นกว่าคน คาดว่าน่าจะถึงมณฑลในค่ำคืนเดียว ทางนี้อย่างโจกิเลนได้เปลี่ยนกำลังคนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วย ผู้หญิงที่นี่เป็นอันตราย เหตุใดท่านถึงไม่รีบออกไปจากที่นี่ก่อนล่ะ อ่า การแสดงกำลังจะเกิดขึ้น แล้วใจข้ายอมปล่อยไปเช่นนี้งั้นหรือ ที่ไม่สงบย่อมเจออันตราย ข้าวอโจไม่อาจสูญเสียท่านไปได้ ขอแค่มีท่านก็สามารถควบคุมเหล่าสัตว์บ้าคลั่งกระหายเลือดนั้นได้แล้ว ฮ่าฮ่า ที่แท้ก็เช่นนี้นี่เอง เจ้าคิดว่ากล้ามานี่คนเดียวหรือไง วอโจเองก็ยังกลัวความโกรธของเขาเลย กิเลนที่สูญเสียความโกรธตอนนี้ตัวพวกเขาแบกรับกันไม่ไหวหรอก ยิ่งไปกว่านั้นนายท่านเขายังมอบยันกิเลนไว้ปกป้องข้าด้วย มันเป็นของสืบทอดต่อนับพันปีเชียวนะ ตำนานกล่าวว่าใช้ป้องกันพลังของผู้บำเพ็ญแดนทองคำหนึ่งการโจมตีได้ ความลึกลับเช่นนี้ว่าจะมีแต่พวกวอโจแล้วล่ะ แต่ก็แค่เรื่องเล่าเท่านั้น ต่อให้สิ่งนี้จะจริง แต่อย่างไรก็ต้องใช้กายกิเลนสืบทอดความสามารถอยู่ดี มีเช่นนั้นแล้วมันก็จะกลายเป็นแค่เกาะธรรมดาทั่วไป ผู้บัญชาการเป่ยเจ้าวันนี้พูดเยอะมากเลยนะ ไปกันเถอะหัวเย่ เออ ข้าเข้าใจเจตนาท่านนะ แต่ว่า ตัวหัวเย่ไม่ใช่หัวเย่คนก่อนแล้ว ตอนนี้ข้าคือวิญญาณคางคก ผู้ที่ได้รับการยอมรับจากจักรพรรดิ ในฐานะที่ดูแลประชาชนนับหมื่นพันในแว่นแคว้น ปกครองวอโจ ข้าต้องพิจารณาเพื่อคนของวอโจ ครั้งก่อนกิเลนได้โถมปกครองขึ้นสู่หยาโจ บางทีนี่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่ข้าวอโจสิบปีมานี้ไม่รู้จะเจอสงครามหรือความสงบสุขกันแน่ หัวเย่จะให้หลาทิ้งไปได้ยังไงล่ะ ข้าเหนื่อยแล้วเจ้าช่วยเก็บกวาดกระดานทีนะ เขตตะวันตกหยางโจวตระกูลเซียวยามนี้ไปรวมทัพเข้ากับเกียนเซ่แล้ว หยาโจที่มั่นคงนับกว่า ยี่สิบ ปี เกรงว่าอาจจะเกิดสงครามลุกเป็นไฟขึ้นอีกครั้งแน่ ตัวข้าขอแนะนำให้ตัวเจ้าเสนอการจัดพิธีงานศพไปก่อน ท่านควรขึ้นปกครองและต้านความไม่สงบที่กำลังจะมานี่เถอะ นายส่งข้อความมาว่านายกับข้าดวลศึกเดี่ยวและจบเรื่องราว วิธีนี้จะช่วยหลีกเลี่ยงภัยพิบัติในหยาโจได้ ท่านต่อไปว่ายังไงบ้าง ข้าผู้แซ่ซางคิดว่าไม่ควรเห็นด้วย ครั้งก่อนในตำราระบุไว้ว่านางไม่อาจใช้ยันผนึกแห่งหยางโจได้อีกแล้ว ตาผนึกกิเลนถูกขโมยไป หลังจากถูกนางกลืนไป ถึงแม้จะไม่ขึ้นสู่การครองบัลลังก์ปกครองได้อย่างแท้จริง แต่ตัวข้าผู้แซ่ซางก็เชื่อว่ายามนี้ตัวนางก็ไม่อาจต่อกรกับท่านเพียงลำพังได้แต่อย่างใด ข้ารู้ดีนับตั้งแต่เด็กจนโตข้ากับนางมักจะแข่งขันเอาชนะกันมาโดยตลอดและข้ามักจะแพ้อยู่บ่อยครั้ง แต่ครั้งนี้ข้าจะต้องชนะข้าจะต้องจัดการกับนางด้วยตนเอง อย่าโจไม่อาจทนต่อพลังของนางได้ ถ้าหากท่านแน่วแน่จะทำบางทีข้าอาจจะช่วยแนะนำให้ท่านได้ ข้าผู้แซ่สางรู้ ว่ายังมีอีกอย่างหนึ่ง พลัง ของสายเลือดกิเลนที่แท้จริง กลายเป็นโลหิตโบราณตือเหลียนเจ้าคิดอยากจะทำอะไรกันแน่ โอ้ อย่ากดดันตัวเองมากไปนัก กำลังของเจ้าอยู่เหนือการควบคุมของคนไปแล้ว พละกำลังค่อยๆสูญเสียลุงโหข้าเริ่มจะควบคุมมันไม่ไหวแล้วสิ รอท่านปกครองได้อย่างแท้จริงและกลายเป็นผู้พิทักษ์กิเลนแบบถูกต้องเรื่องแบบนี้ก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นอีกต่อไป ท่านบอกว่าข้ายังไม่ใช่ผู้พิทักษ์กิเลนหรือ ไม่ต่อให้สืบทอดมรดกกิเลนมาแต่ท่านก็เป็นแค่กิเลนตัวใหม่แต่กำลังกิเลนที่ถือครองยังขาดน้ำที่แท้จริงของกิเลน ตอนนี้ตามมวลภาพโบราณเท่าที่มองเห็นพละกำลังกิเลนจำเป็นต้องร่วมกับการสืบทอดปกครองไม่เช่นนั้น ไม่เช่นนั้นอะไร ไม่เช่นนั้นก็อาจจะกลายเป็นหายนะได้ หายนะหรือ เมื่อเจ็ดปีก่อนวอโจก็เคยเกิดเรื่องแบบเดียวกัน รายละเอียดเนื้อในข้าจำไม่แม่นแต่ในตำราเอ่ยไว้เมื่อยามสูญเสียดวงจิตถูกปกครองด้วยจิตอสูรมันจะหายดวงวิญญาณเพื่อปรารถนาจะเป็นร่างแท้ ยามนี้ท่านยังมีสติปัญญาแจ่มชัดซึ่งต่อไปก็ทำตามครรลองให้ถูกต้อง แต่เจ้าผู้บำเพ็ญหนุ่มเจียงหลี่นั่นเขาหยุดเรื่องนั้นได้ยังไงนะ ลุงโหท่านพอจะมีคนใช้ยานติดตามได้ไหม เจ้ายังคิดจะติดตามกองทัพทางทางที่อยู่แน่นิ่งแล้วนะหรือ ไม่จากนี้ข้าจะลองเดินทางด้วยตัวเองดู พรุ่งนี้เจ้าก็จะไปแล้วสินะ น้องเลยสุดท้ายพวกเรามาดื่มกันสักไหเถอะ อะฮัมอะฮัม น้องเลยเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่เป็นอะไร ภายในหยาโจ หลายสิบกว่าปีแล้วแทบไม่ได้เห็นเจ้าสัตว์ร้ายนี่เลย ถ้าหากไม่ได้ปลุกจนตื่นบางทีมันอาจจะหลับไหลอยู่ในส่วนลึกของทะเลสาบไปแล้ว แต่ทว่าใต้ล่ายามนี้ไม่ได้มีสัตว์โบราณแบบนี้อาศัยอยู่แล้วนี่ สัตว์โบราณฮัมฮัม น้องเลยเจ้า เจ้าป่วยอย่างนั้นหรือ โอ้โห ป่วย ฮ่าฮ่าพี่จิ้วเจ้าน่าจะเห็นชัดนะ กิเลนน่าไม่มีวันป่วยหรอก แย่อยู่หน่อย ทำไมกันพวกเราละทิ้งผู้คนและละทิ้งดวงจิตไป สามารถควบคุมสรรพสิ่งเป็นตายได้แล้ว แต่ก็ยากที่จะต้านการสึกกร่อนของทุกปีเสียได้ ข้าน่ะเคยคิดแต่นี่นะไม่จำเป็นต้องเลวร้ายอะไร เร็วๆนี้ข้าได้หมวนตำราโบราณมา เจ้าอ่านหรือยังล่ะ ในตำราเขียนถึง เผ่าแม่มดโบราณผู้สืบทอดสายเลือดจากทวยเทพ ตั้งแต่แรกเกิดก็ล้วนไม่ธรรมดา แต่ หากรอให้สายเลือดเทพหลอมรวมนั่นจะตื่นขึ้น ส่วนใหญ่ก็จะผ่านช่วง แปดร้อย ฤดูใบไม้ผลิแล้วล่วงไป แปดร้อย ปีได้ ในตำรายังกล่าวอีกว่าถ้าหากหาเลือดนางเจอ อย่าคิดเรื่องพวกนั้นเลยนะข้าว่า นายหยางโจของเจ้าตำแหน่งกิเลนถูกเลือกแล้วใช่ไหม เจ้ายึดมั่นเรื่องนี้และคิดเรื่องนี้ในคุกทมิฬ แถมเตรียมมานานอีกต่างหาก ฝาดินร้องสั่นเครือสรุปแล้วเจ้าก็ปล่อยเรื่องบ้าๆนั้นให้ข้าจนได้ เออ ช่างเถอะสหายเก่า เจ้าพักผ่อนให้สงบได้แล้วล่ะ ช่วงที่สอง ฮึผืนดินนี่คิดโอ้อวดหรือยังไงกัน อย่าโจกับพวกเราไม่เหมือนกัน ห่างไกลจากอำนาจของส่วนกลางและมีขนาดเล็ก พวกเขา ล้วนเป็นกองกำลังทหารของผู้พิทักษ์พยัคฆ์ และกองกำลังทหารของผู้พิทักษ์คางคก แทบจะมีกองกำลังกระจายกระจายเต็มไปหมด เกือบจะทุกมณฑล ยี่สิบ ปี พวกเขาล้วนก่อตั้งสร้างองครักษ์อสรพิษเชื่อมโยงสอดแนมไปทั่วแว่นแคว้น และหยาโจมีเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถควบคุมพวกเขาไว้ได้ นั่นก็คือฝ่าบาทของพวกกิเลน นายหยาโจผู้พิทักษ์กิเลนคือราชาของพวกเขา ตลอดหลายปีมานี้ลั่วเลยเลี่ยควบคุมเกือบทั้งหมด ทางตี้โจก็ได้ออกคำสั่งแต่งตั้งหยาโจมา เกรงว่าตัวเองแทบจะไม่มีบำนาญของตัวเองเลยด้วยซ้ำ ได้ยินเหมือนกับว่าพวกเจ้าอิจฉากันเลยเนาะ ปู่จิ้วท่านมาช้ามากนะ ตัวข้าเดินระลึกความหลังไปเรื่อย พวกเจ้าก็ทำอะไรของพวกเจ้าไปสิ คารวะฉูโจนายท่านกิเลน เออ ยายหนูกิเลนเจ้าน่ะยังดีอยู่ไหม ทำไมเขาถึงยังไม่มาอีกล่ะ ในฐานะที่เป็นถึงกิเลนของข้าย่อมปกป้องโอโจเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น หากไร้ซึ่งการรับเชิญผู้พิทักษ์กิเลนก็จะไม่สามารถออกจากแคว้นตัวเองได้หรอก โอ้ เจ้าจะบอกว่าขนาดข้าที่ไม่ได้ถูกเชิญจะมาทำไมที่นี่นะหรือ มีก้า ท่านปู่จิ๋วสูงศักดิ์นัก กิเลนที่รับผิดชอบแคว้นสำคัญ ในเมื่อมานี่ได้ก็สมควรแล้วล่ะ โอ้ ภารกิจของรัฐไม่เข้าใจ ข้านั้นไม่กล้ายุ่งมากนักหรอก ยิ่งไปกว่านั้นยามนี้ข้าเองก็แก่เฒ่า แคว้นฉูตำแหน่งกิเลนนั้นยังว่าง นี่ก็เป็นเช่นนั้นมาหลายร้อยปีแล้วด้วย ไม่อาจกล้าพูดเช่นนั้นได้ ทุกปีฉูโจวอสูรมักจะปรากฏออกมาอาละวาดเป็นประจำ ทุกปีล้วนเกิดภัยพิบัติข้ามพ้นทะเลผ่านมายังโอโจ กินประชาชนไปแล้วหลายล้าน แต่ท่านก็สามารถดูแลฉูโจวได้ทำให้ประชาชนผาสุกกิจการค้าขายล้วนราบรื่นดีไปหมด จนตอนนี้ตี้โฉองครักษ์จักรพรรดิยังคงมองฉูโจวเหมือนแดนทองคำทุกอย่างล้วนเปรียบดั่งทองคำล้ำค่า ทุกๆปีประชาชนในโอโจของข้าก็ยังต้องไปหวังพึ่งพาอาหารจากท่านเสียด้วย งานแบบนั้นจะมาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับท่านได้อย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่ายายหนูนี่พูดเก่งดีเนาะ ดูเหมือนตัวข้าทำอะไรเจ้าจะรู้ดีไปหมดเลยเนาะ นายท่านสางหลิงชายหนุ่มที่อยู่เบื้องพยัคฆ์น้อยในโอโจเป็นผู้กล้าดีนี่ ในปีนั้นถือสวมมงกุฎอ่อนแอยึดครองเพียงหนึ่งมีกล้าท่องกระโจนไปทั่ว แต่แม้จะพ่ายแพ้ไม่ชูเกียรติ แต่ก็ได้ยินมาสักพักแล้วว่าเจ้าถูกเจ้าเด็กนั่นทุบตีไม่ใช่หรือ แล้วชนะไหม พูดได้ดีเลยนี่ รอหาผู้เยี่ยมยุทธสูงสูงแล้วข้าจะให้เจ้าลงมือ แต่นี่ทำพิธีไปก่อนอย่างที่ควรทำ มาแล้ว